สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าตรี Family นะคะ ป้าตรีพาชมบรรยากาศยามเย็นค่ะ หลังฝนตกท้องฟ้าเป็นแบบนี้เลย สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก พาชมบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ มีเมฆครึ้มอากาศเย็นนะคะ บรรยากาศ แบบนี้เลย ป้าตรีพาชม ทุ่งนาข้าวโพดนะคะ ทุ่งข้าวโพด กว้างใหญ่มากค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยข้าวโพดนะคะ